สวัสดีครับพี่เตี้ย
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีคุณต้น อยู่ที่ไหนเนี่ย
โอ้ตอนนี้อยู่สวิตเซอร์แลนด์ครับเดี๋ยวพี่ท็อปเข้ามาแล้วเดี๋ยวพี่ท็อปเข้ามาก่อนด้วย
นั่นไงเรา เรา เราลงทุนขนาดถึงส่งต้นไปไลฟ์สดที่สวิตเซอร์แลนด์นะ อ่า ก็ถือว่าเป็น
ตอนนี้
ไปทำอะไรเนี่ย ไป ไปดูบอลหรือไปทำอะไรฮะ
เออมาเที่ยวครับพี่มาเที่ยว
อ๋อเหรอฮะ อ๋อ โอเคมีความสุขมากนะ
มาเที่ยวมาเที่ยว
นะครับ ก็ไหนๆก็ไปแล้วก็หามีความสุขพักผ่อนเยอะๆนะครับ เห็นด้านหลังมีสโนว์มีน้ำหิมะหิมะนะ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาทั้งสองท่านเข้ามาก่อน แล้วเดี๋ยวผมขออนุญาต
อือฮึ
ให้พี่คุยกันสามคนอ้าวสวัสดี
อือฮึ
เดี๋ยวนะครับโอ้โหนี่ลื่นลื่น
สวัสดีพี่ท็อปครับสวัสดีพี่ง้วนสวัสดีครับ
ลื่นลื่นลื่น
พี่เตี้ยสวัสดีครับพี่โยสวัสดีครับ
เดี๋ยวนะครับ
สวัสดีครับผมเสียง
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้ใส่ใส่ใส่ให้หน่อยใส่ใส่
เสียงน่าจะมีปัญหา เสียงกระรูปน่าจะมีปัญหาครับ
โอเคพี่ผมพร้อมแล้วอ่าเริ่มเลยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนสมาชิก
เดี๋ยวลองเข้าเข้ามือถือดีกว่านะ
เตี้ยง้วนชวนคุยทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ภูเขาทิศลิศนะฮะก็ที่นี่ก็ประมาณบ่ายสามโมงสิบเจ็ดนาที
อืมเดี๋ยวเพื่อน
อยู่กับพี่เตี้ยพี่ง้วนพี่ท็อปนะครับเตี้ยง้วนชวนคุย
อืม
episode สิบสามของปีสองพันยี่สิบเอ่อสองพันยี่สิบสองเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศนะพี่
ครับ
เรื่องราวที่เรา
ครับ
อืม
จะคุยกันวันนี้ก็จับฉลากฟุตบอลโลกนะ ว่าสายไหนเป็นยังไงบ้างแต่ต้องรบกวนพี่ท็อปหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศ
อืม
ครับ
ก่อนตอนนี้ผมอยู่ที่ใน cliff walk เอ่อค่อนข้างสั่นเลยนะครับ นี่พี่คือ cliff walk เดี๋ยวผมให้ดู นี่คือด้านล่างนะฮะนี่พี่ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบโปร่งๆนะ เป็นโปร่งๆ
อืม
นะฮะ
โอ้โห
โปร่งๆก็
สุด
กลัวความ
จะเดินไป
ยอดเลย
สูงว่ะ
มันจะสั่นอยู่พี่ มันจะสั่นอยู่
อืม แม่
มันจะสั่นอยู่พี่มันจะสั่นอยู่
อิจฉา อิ อิจฉาน้องต้น
มันจะสั่นพี่ง้วนออกไป
นะฮะ
พี่ง้วนออกไป
ยังไงยังไงก็ฝาก ฝากจด จดโปรแกรมไว้นิดนึงนะ เผื่อ เผื่อจะได้ตามรอยน้องต้นไปเที่ยว
เดี๋ยวพี่รอก่อน
เออ
พี่รอตรงที่ไฮไลท์ก่อน เพราะตรงนี้มันยังไม่มีอะไร
อ๋อเหรอ
มันไฮไลท์มันก็คือที่ข้างล่างเราแบบ
อ๋อเหรอฮะ
ไอ้นี่เยอะไปหน่อยเลยเนี่ยเนี่ยข้างล่างเริ่มแบบไอ้นี่แล้วพี่ เนี่ยฮะ
เป็นไงครับ
เริ่มโป่งๆแล้ว ผมก็จะเสียวๆแล้ว
โป่งๆคืออะไรอ่ะ ไม่เข้าใจ
มันจะสูงใช่ไหมมันจะมือมันสูงใช่ไหม
สูงมากพี่สูงมาก
โอ้โห
อ๋อเหรอ
เดิน
โอ้
เดินเดินผ่านเขาพี่เตี้ย
โอ้โหไม่กล้าไปต่อว่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ไม่กล้าไปต่อว่ะ
โอ้โห
ทำไมอ่ะ
ขากลัวความสูงไง
วงสูงเสียวเด
กลัว กลัวอะไรอ่ะ ไปแล้วก็ต้องไปให้สุด
เสียวเดไม่เป็นไร ไปให้สุดนะเดินไป
ไปแล้วต้องไปให้สุด
เดินไป
อืม
ขอจับราวหน่อยนะ
ครับ อืม
เดินได้พี่ถ้าไม่มองข้างล่างอ่ะเดินได้ แต่ถ้ามองข้างล่างก็ตัวใครตัวมันอ้าวพี่คุยเลย
นะ อืม
ผลจับฉลากฟุตบอลโลกเป็นไงฮะพี่ท็อป
ครับผม
ก็มาเพราะฉะนั้นเราคุยเรื่องบอลโลกดีกว่าพี่เตี้ยพี่เตี้ยวันนั้นส่งรู้ไหมครับว่าใครอยู่สายไหนกันแล้วตอนนี้พี่เตี้ยมองว่าสายไหนเป็นเป็น
รู้แล้วฮะ
group of death บ้าง
Group of Death โอ้โหบอลโลกมันมันเริ่มทีมเยอะอะ
เดี๋ยวนะ
ใช่มีสามสิบสองทีมนะ
ทีมเยอะเนี่ยก็มอง <laughs> พอทีมมันเยอะปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ Group of Death ที่เราเคยมี อรรถรสมันๆเนี่ยมันแทบจะหาไม่เจอ นะครับ
ใช่
ถ้าถ้าจะให้เฉลี่ยจริงๆ เฉลี่ยจริงๆเนี่ยมันก็มีอยู่สัก หนึ่งถึงสอง กลุ่ม นะครับ
อืม
ก็ในสายตาผมเนี่ยมันมี
ครับ
มันมีอย่างบราซิลเซอร์เบียสวิตเซอร์แลนด์และแคเมรูนกลุ่ม G เนี่ย
อืม
มีโอกาสเพราะว่า
อืม
โอเคแน่นอนบราซิลในยุคหลังก็ต้องยอมรับว่าพวกเขาพวกเขาเสียเครดิตในการที่จะเป็นเป็นแน่นอนเป็นตัวเต็ง แต่ว่าเป็นความเชื่อใจมันมันน้อยลง มันน้อยลง
อืม
มันก็จะทำให้ในตาผมเนี่ยในกลุ่ม G เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่ ที่ สามารถสามารถมีทีมที่มันสี่ทีมเนี่ย โอเคแน่นอนมันอาจจะมีการสลับขั้วกันบ้างบราซิลอาจจะเข้ารอบแต่ ก็มีโอกาสเป็นที่สองได้ไหมก็มีโอกาสเพราะว่าอย่าลืมนะสวิตเซอร์แลนด์เอง ในฟุตบอลยูโรที่ผ่านมาพวกเขาก็มีมีสร้าง สร้างเครดิตได้พอสมควรนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็น
ครับ
เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่ที่น่าสนใจสำหรับผมสำหรับผมนะ
อืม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  ผม ผมก็มองว่าปีนี้มันอาจจะไม่มีแบบ เด่นๆนะพี่เนาะแบบกรุ๊ปเดทที่แบบมันเดทจริงๆอ่ะมันไม่มี
ใช่ ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะ
มันมีบางบางกลุ่มมันก็ประมาณสักสองสามทีมแต่ผมมองว่าไอ้อย่างไอ้ กลุ่มอังกฤษมันก็มันก็เจอแบบคนคุ้นเคยก็เลย เจออังกฤษเจอมีอเมริกาเดี๋ยวไม่รู้ว่าสกอตกับเวลส์เนี่ยไม่รู้จะตัดกันเองหรือเปล่าถ้าตัดกันเองก็เจออังกฤษอีกอ่ะ
อืม คือ คือผมเชื่อว่าอังกฤษณนาทีเนี้ยเขาเขาสามารถเจอทีมพวกนี้เขากินนะ
ใช่ว่านั่นนะ
อิหร่านอเมริกาเนี่ยเขาเขายกระดับขึ้นมาถ้าเป็นอังกฤษสมัยก่อนยังคงยังคงมองไม่ออกหรอกแต่พอเห็นผลงานทั้งในยูโรแล้วก็เรื่องของการเกมอุ่นเครื่องเนี่ย แล้วตัวเลือกของอังกฤษในเวลานี้มันเยอะ
ครับ
นักเตะเยอะมากมันก็เลยทำให้รู้ว่าไอ้
อืม
อือฮึ
แค่อิหร่านสหรัฐอเมริกาเนี่ย เอ่อสกอตยูเครนหรือเวลส์เนี่ยไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขานะครับ
อ่าใช่ใช่ ก็คืออีกก็คือสายอังกฤษก็ยังเป็นสายที่ยังยังขาดไปทีมหนึ่งครับทีมจากยุโรปก็คือเวลเนี่ยรออยู่ว่าจะเจอสกอตหรือยูเครนแล้วถ้า
ใช่ ครับ
คู่นั้นไปตัดกันก่อนแล้วมาเจอเวลอีกทีหนึ่งใครชนะเจอก็เข้าอยู่กลุ่มอังกฤษ
อืม
อ่ามีแล้วก็มี
อ่าพี่ง้วนอ่ะพี่ง้วน
ครับพี่วัดว่าไง
พี่ง้วน
Group of Death เป็นไงพี่วัด
คิดว่ากลุ่มไหน เออ
ช่วงนี้ก่อนก็น่าเป็นเยอรมันสเปน
เยอรมันสเปนนะครับอ๋อกลุ่ม E กลุ่ม E
แล้วญี่ปุ่นแล้วมีญี่ปุ่น
แล้วญี่ปุ่น
อีญี่ปุ่นก็เหนื่อยเนาะเราแหมเชียร์เอเชียแต่ไปอยู่กลุ่มสักยากเชียว
ก็ โอ้โห
โอ้ตาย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 
ไม่ Group of Death นี่คือญี่ปุ่นตายใช่ไหม
ใช่ไง เราก็ไม่ แหม
ยังเหลือยังเหลืออีกทีมหนึ่งอ่ะที่ที่ต้องรออยู่นะครับสายนี้เหมือนกัน ที่เป็นทีมระหว่างคอสตาริกากับนิวซีแลนด์นิวซีแลนด์
พวกเพย์ออฟไง
ที่ว่าใครเข้า
พวกเพย์ออฟพวกเพย์ออฟใช่ไหม
อืม
ใช่ คอสตาริกากับนิวซีแลนด์ครับ ทีมใดทีม
ผมยัง
คอสตาริกา
หนึ่งต้องมาอยู่สายนี้
มอง เออ ผมว่าคอสตาริกามีโอกาสนะ
น่าจะเขี้ยวกว่า
อ่า
อืม
ผมว่าคราวที่แล้วผมว่าเขาก็เล่นดีนะพี่คอสตาริกาบอลโลกอ่ะผมว่าเขาเล่นกันโอเคอ่ะ
ใช่ อืม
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 อย่างเจ้าสงสารเจ้าภาพนี่แหละ
แล้วก็
เจ้าภาพนี่คือ เจ้าภาพนี่คือพยายาม ผมเชื่อว่ามันมี มีล็อกเหมือนกันนะ
อืม
มีล็อก คือทีมที่ไปเนี่ยไม่เคี่ยวเลยนะ มีโอกาสเข้ารอบนะกับเจ้าภาพอ่ะ
กาตาร์ใช่ไหมพี่กลุ่มเอ
เอกวาดอร์เซเนกัล
ต้องล็อก
เลย
อ่า
เองแหมเจ้าภาพเพราะว่าอยากจะสร้างประวัติศาสตร์เนาะ
คือ ใช่
อ่า
ผมก็เชื่อว่ามีโอกาสนะ
ใช่ไหม
แต่
พอดูจากรายชื่อเนี่ย ฮอลแลนด์แน่นอนว่าเหนือกว่าจริง
ใช่ครับ
แต่ว่า เอกวาดอร์กับเซเนกัลก็ อ่า ใช่ไหม มีโอกาสเหมือนกัน
ก็เจ้าภาพได้ลุ้นอ่ะเอาง่ายกรุ๊ปเออ่ะ
เซเนกัลก็แชมป์แชมป์ทวีปนะครับ
อืม
กลุ่มเอนะ
กรุ๊ปเอได้ลุ้นอ่ะเอได้ลุ้นนะเจ้าภาพอ่ะใช่ไหมจะเจอเนเธอร์แลนด์ก็ไม่น่าจะลุ้นได้ลุ้นอ่ะเอาที่เหลือผมมาฟัดกันอ่ะเอาที่สองอ่ะ
เออโอเค เอา อ่ะเราเราไล่ทีละกลุ่มมาพี่ว่าใครน่าจะเข้ารอบ
อ่า
อ่ะกลุ่มเอ
ได้ได้ได้
กรุ๊ปกรุ๊ปเอ
มีมีกาตาร์อาตาร์เอกวาเอกวาดอร์เซเนกัลเนเธอร์แลนด์สองทีมใครเข้ารอบ
เนเธอร์แลนด์กันแน่ๆทีมเนี่ยยุโรปอ่ะ
สำหรับ พี่งวนพี่งวนพี่งวนเลือกก่อนนะ
กาตาร์เอกวาดอร์เซเนกัลเนเธอร์แลนด์
เอาพี่เต้ก่อนดีกว่าเอาไม่ยาก ง่ายผมไม่เลือกพี่เต้เลือกได้ก่อนง่ายก่อน
ผมว่าก็มีโอกาสนะกาตาร์กับกับเนเธอร์แลนด์อ่ะ
ครับ
ผมว่ามัน
อืม
ด้วยความที่เขาลงทุนขนาดเนี้ย
เออ
มันมี เออโลกใบนี้ยังมีเรื่องลึกลับอยู่
ก็อย่าลืมว่ากาตาร์เองก็ใช้นักเตะโอนสัญชาติมาเหมือนกันพวกบาซงบาซิลก็ยังอยู่
ใช่
ใช่
แล้ว
อืม
ก็ยังเกียร์เกียร์ระดับก็มีเยอะครึ่งทีมอ่ะ
มีเยอะด้วย
อืมอ่า
เกือบเยอะอยู่ก็
แต่เนเธอร์แลนด์น่าจะลอยลำเนาะเกสายนี้เนเธอร์แลนด์น่าจะลอยลำ
น่าจะลำเมื่อวาน ที่เหลือที่เหลือก็มองว่ากาตาร์กับเซเนกัลเนาะ
อืมครับ
อ่ากาตาร์เซเนกัลวัดกันว่าใครจะเข้าตามเนเธอร์แลนด์
อืม
กันใช่
ครับ
อ่า
อืม
ในกลุ่ม บี มีอังกฤษมีอิหร่านอเมริกาครับแล้วก็อีกทีมหนึ่งอย่างที่บอกผมว่าไม่เวลก็สกอตแหละ เพราะยูเครนคงไม่คงไม่เอาแล้วมั้ง
อืม ก็ก็ไม่แน่นะถ้ามันถ้ามันหยุดก่อนเนี่ย ก็ด้วยความที่ที่
<laughs>
โอ
เขาเอ้งก็ต้องต้องเรียกเขาเรียกเรียกขวัญกำลังใจเพราะว่าอย่าลืมนะสงครามเกิดขึ้นปุ๊บสิ่งที่มันจะจะหล่อเลี้ยงได้ก็คือบันเทิงกับกีฬา
กำลังใจอืมอืมครับ
อืมใช่
เออใช่ไหมเพราะฉะนั้น ก็จริงๆจริงๆเสียดายการเดินทางของยูเครนเหมือนกันเพราะว่าในในยูโรเราเราเห็นว่าเขาก็ก็พัฒนาทีมได้เยอะ
ก็ดีขึ้นใช่
เอ่อดีขึ้นใช่อังกฤษมาแน่ครับเอ่อแต่
อืม
อังกฤษร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อีกทีมหนึ่งเนี่ย ผม เลือกยากเลือกยาก เลือกยากมากกลุ่มนี้
อิหร่านกับยูเอสเอ ก็ผมก็สูสีนะ
อืม
ใช่ผมว่าอเมริกามันก็แข่งนะพี่เพราะว่าเด็กก็ฝากเด็กมาเลี้ยงในยุโรปเยอะอะอเมริกา
ยูโรเพย์ออฟอันอัน
ใช่
อันนี้ยูโรเพย์ออฟนี่ไอ
ผมว่าเอาผมว่าอังกฤษอังกฤษจะอาจ
สายนี้ใครนะพี่อ๊อฟ
อังกฤษ อีกทีมนึงอ่ะ
อังกฤษอิหร่านสหรัฐอ่า
ไปแล้ว อเมริกาก็โอเคความแข็งแกร่ง
อ่า
แต่ผมว่าอิหร่านก็
ว่าก็ก็
not bad นะดูจากตอนที่คัดบอลโลกเนี่ยในระดับเอเชียเนี่ยผมเชื่อว่าเขาก็
อืม
ไม่เป็นสองรองใครเหมือนกันเนาะ
อืม
อ่า
แล้วก็น่าน่าสนใจเหมือนกันอิหร่านก็เป็นไปได้ที่จะ
ก็ ใส่
ผม
เข้าที่สอง
สำหรับสำหรับผมนะผมเลือกข้ามหัวไปเลยคืออังกฤษกับเวล
อ่า
อ่าโอเคยุโรปไป
โอเค
ผมก็ไฟเนี่ยผมเป็นอังกฤษกับอิหร่าน
ก็โอ
อืม
<laughs> ได้ครับได้
เชียร์เอเชีย
ผมว่าก็ ส่วนกลุ่ม C ครับมีอาร์เจนตินามีซาอุดิอาระเบียเม็กซิโกแล้วก็โปแลนด์พี่
อืมก็คงเห็นไม่ต่างกันหรอกผมว่า มวยคนน่าจะเลือก
อาร์เจนก่อนเลย
อาร์เจนตินากับโปแลนด์ เพราะว่าช่วงหลัง
โปแลนด์
ผมว่า
ซาอุกับเม็กซิโกเองเม็กซิโกไม่ไม่ไม่ค่อยมีข่าวคราวนะ
ครับ
ไม่ค่อยเงียบมากเม็กซิโกเงียบมาก
เจน
ตัวที่เด็ดเม็กซิโกตัวใหม่ๆก็ไม่ค่อยมีนะ
ก็อาเจน ไง
ครับ
อืมเพราะอาร์เจนอยู่แล้วสายนี้
อาร์เจนตินากับผมว่าเม็กซิโกอ่ะผมก็ยังเชื่อว่ามันก็เขี้ยวอ่ะไปทุกปี
ผมว่าเม็กซิโกตัดกับโปแลนด์ผมว่าผมว่าอาร์เจนกับโปแลนด์แหละผมถ้าผมนะ
อาจจะต่างกับพี่เต้หน่อย
อืม
ผมคิดว่า
อ่า
ครับ
น่าจะเป็นอาร์เจนโปแลนด์
โอเค ผมก็เป็นอาร์เจนกับเม็กซิโกก็ยังความเขี้ยวเนาะ
ผมจะ ผม ผมเชื่อว่า
อืม
เลวันดอฟสกี้ยังยังยังน่าจะว่าได้เรื่องอยู่
ยังขายได้ฮะ
ทีมชาติไม่ดี
แต่ครับ
เออ
เรื่องทีมชาติไม่ดีเนี่ยเป็นคือปัญหา
อ่าอ่าอ่า
ตัวเสิร์ฟไม่มี
แล้วก็กลุ่มดีพี่กลุ่มดีนี่เป็นฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็มีเดนมาร์กแล้วก็มีตูนิเซียอีกทีมหนึ่งก็เป็นไม่ออสเตรเลียก็เปรู
อืม
กลุ่มดีใช่ไหม
ครับ
กลุ่มดีโอ้โหกลุ่มนี้ก็ฝรั่งเศสแน่ๆ
ออสเตรเลียไม่มีอะไรแล้วมั้งผมว่าเดนมาร์กกับฝรั่งเศสแหละชัวร์
ครับเขาดูกลุ่มนี้นี่ถือว่าเป็นกลุ่มที่กลุ่มที่แบบมองภาพชัดที่สุดแล้ว
ใช่แน่
ๆอ่า
เดนมาร์กดีนะตอนยูโรดีมากครับเดนมาร์กก็ดีมากมาก
พอมอง ครับ อืม
ชุดเดิมผมว่าน่ากลัวอยู่
ก็ อ่ากลุ่มนี้ก็เอกฉันท์เนี่ยครับฝรั่งเศส
เผลอๆจะเป็นที่หนึ่งด้วยเดนมาร์ก <laughs> เออ
อ่า เอเอริกเซนทำไมมันเล่นดีจังอ่ะพี่
แต่ก็บอลโลกที่ไรก็มีปัญหาทีนะ
เอริกเซนนี่ยัง
ผมว่าเขาเขาจริง
ยัง
ใช่ครับกลับมาแล้ว
จริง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 โดยโดยพื้นฐานอีริคเซนเนี่ยเป็นเป็นคนที่เล่นบอลดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่า
ถูก
ครับ
พอ
แต่เพียงปัญหาเรื่องร่างกายเนาะ
พอในสิ่งที่สิ่งที่เรากังวลน่ะก็คือวิ่งวิ่งอยู่จะมีทรุดไหมเนี่ยอันเนี้ยอันนี้คือเป็นภาพ
น่าน่าดิ
เออ
ภาพหลอนอยู่แล้วเพราะนั้น
ไม่ใช่ไปบอลโลกแล้วมาสุดอีกนะ
เพราะนั้น อ่าคือคือจริงๆแล้วผมว่าไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะเพราะเขาใส่เครื่องกระตุ้นเพียงแต่ว่า
<laughs>
ในลักษณะฟุตบอลโลกผมไม่แน่ใจนะอันนี้ไม่แน่ใจว่ามีมีมีกฎหรือเปล่า
อืมอืม
ครับ
ห้ามนักฟุตบอลที่ใส่เครื่องกระตุ้นหรือเปล่าอันนี้ไม่อันนี้ต้องไปเช็ค
ใช่
อ๋อครับ
อืมเพราะอย่าลืมนะพอมีเรื่องมีราวปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ทัวร์นาเมนต์มันกร่อยไง ถูกไหม
อ๋อฮะ
ดีนะดี
ดีแล้วตอน
ก็ต้องเช็ค
นะ
ยูโรเนาะ
กันอยู่
ยูโรนี่เขา เออเขายังเขายังมีสติแล้วก็กลับมาได้เนี่ยถือว่าเป็นเป็นโชคดีแต่ถามว่าตอนเนี้ยเขาเล่นบอลเหมือน เหมือนจะบอกว่ายังไงอ่ะ มีความรู้สึก
ประคองไหม
เหมือนวันอยากอยากเล่นบอลวันนี้ให้มีความสุขที่สุดอ่ะ
ใช้สมองมากกว่าร่างกาย
เล่นแบบไม่กลัว
เออ
ตาย
คือ
ไม่ไม่ไม่คิดอะไรเลยเนาะเล่นสบายสบายอืม
ไม่กลัวตายใช้คำนี้นะเล่นแบบไม่กลัวตาย คือ คือจะตายก็ขอให้ตายในลักษณะการเล่นฟุตบอล ผม ผมเชื่อเขาคิด
ครับ
แต่คาสนามเหรอ
แบบนั้นนะ เออ เพราะว่าสิ่ง สิ่งที่มันเกิดขึ้นในหัวเขาตอนนี้ก็คือ ไม่รู้ว่าใน ในการอ่านบทความต่างๆนานาเนี่ย มันเหมือนลักษณะว่าเขา เขาได้ผ่านจุดที่มันรู้สึก เออ มันเลวร้ายที่สุดแล้วอะ แล้วกลับมาเล่นทีเนี้ย ผมกลับดูว่าเขาดู ดูสดใสขึ้นนะ
อ่า
ดูสปีด ดูอะไร ดู เฮ้ย มันไม่ใช่คนที่เป็นโรคหัวใจเลยนี่หว่า
<laughs> ใช่
เออ
เว้นก่อนนี่ฟื้นเลยนะโหแมตช์ล่าสุดนี่สี่หนึ่งนะเชลซีอ่ะ
แล้วมันแล้วมันแสบ ใช่ใช่จับจับว่ายิงเชลซีอีกอ่ะโอ้โหสุดยอดเลย
ใช่ อืม อา
ผมว่าเขาเหมือนกับเล่นแบบก็อย่างที่บอกเล่นแบบไม่ไม่ไม่มีอะไรเสียนะพี่นะเล่นเหมือนว่าแบบ
ใช่ใช่
ใช่ คือ คือมัน
ไหวอยู่
มันกลายว่า ความ ความที่มัน มันผ่านจุดที่มันเลวร้ายสุดในชีวิต แล้วก็รู้สึกว่า ผมเชื่อเขาคุยกับตัวเองแบบนั้นน่ะ เออ ถ้าจะ ถ้ามันจะเป็นอะไรก็ไม่เป็นไร เพราะเรา เราผ่านตรงนั้นมาแล้วอะ
ครับ
มันก็เลยทำให้รู้สึก เออ เขาเล่นด้วยความ ด้วยความที่ไม่มีกังวล ไม่มีความรู้สึก จะต้องมา ไม่ต้องมีใครมา มานั่งจับเขาว่าเขาจะเป็นอะไรไหม อะไรเงี้ย เรารู้สึกได้ เออ เขาเล่นด้วยความสุขมากกว่า
อ่า
อยากเล่นอ่ะ
ครับ
ใช่
มาแล้วพี่ขอเบรก
แล้วน้องต้นอยู่ไหนเนี่ย
ก็
น้องต้นอยู่ไหนเนี่ย
ขอเบรกนิดนึง
ลงมาแล้วเหรอ?
เดินออกมาจาก เดินออกมาจากตรงเมื่อกี้แล้วฮะ กำลังจะกลับ
อ๋อเหรอฮะ
ลงไปอีก station หนึ่งจะไปเล่น
โอ
ตกลง
้
ตกลงได้เดินข้ามป่ะเมื่อกี้ได้เดินข้ามป่ะ
สกี เดินเดินเดินไปจนสุด จริง ๆ มันต้องเดินไปต่อ
โอ้โห
จริงๆมันต้องเดินไปต่อแต่ว่าหิมะมันถล่มมาแล้วก็เขาเลยปิด
โอ
มันจะต้องเดิน้ไต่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 กำแพงทางแคบแคบ ดีที่มันปิดถ้าไม่งั้นคงไม่ได้กล้าเดินเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะฮะ
อ๋อ อืม
นี่ผมอยู่ตรงใกล้เชือกเขามากเลยเขาให้ไม่ให้เดินละ นี่ฮะข้างล่าง
อืม
ข้างล่างนู่นนะฮะเมืองเอเคินเบิร์กนะครับ เป็นสถานีที่ ผมนั่งรถไฟลงมา แล้วก็ขึ้นกระเช้า
อืม
ขึ้นกระเช้ามานะครับ แวบมาแค่นี้ก่อนนะพี่พี่ง้วน
อา
โอเคนะพี่
อ่า อยากไปอยากไป
จัดไปฮะเดี๋ยว
ฮ่
แค่อยาก
จัด
า
เดี๋ยวรอจัด
จริงๆ จริง
เตี้ยง้วนชวนดูบอล
จริง ๆแล้ว จริง ๆ แล้วนะ เอ่อ ถ้าไปขนาดนั้นมันต้องถอดเสื้อ
ฮะ
มันต้องถอดเสื้อ
ถอดเสื้อ
ผมว่าถอดเสื้อผมว่า
โอ้โห
น่าจะไม่สบายอะ
โอ้พี่ เมื่อกี้ก่อนรอเข้านี่มือแข็งมากนะ
สักครั้งหนึ่งในชีวิต
มือแข็งมากเพราะมันต้องใช้มือ
เอ๊ย
แตะไอโฟนไง อ่ะ
เออ
เออ
เบรกเดี๋ยวเบรกก่อนเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวสิบห้านาทีมาใหม่
โอเค อา
นะฮะ
โอเค
ๆ
เดี๋ยวเชิญ
โอเค
ต่อไปครับพี่พี่ท็อป
สามคนคุยกันก่อนนะครับ
อ่าพี่ท็อปต่อเลยครับ
อ่าได้
<laughs> มีโฆษณาในรายการเราพี่